สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูวิธีการนะคะเตรียมทรายนะคะไว้ให้ตั๊กแตนวางไข่นะคะซึ่งปกติแล้วนะคะตั๊กแตนที่เราเลี้ยงนะคะ เขาจะมีอายุประมาณ ยี่สิบกว่าวันนะคะอย่างเช่น ฟาร์มของครูทับทิมเนี่ยนะเขามีอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนะคะเขาก็จะเริ่มจับคู่นะคะเพื่อนเขาเริ่มจับคู่กันแล้วทีนี้หลังจากที่เขาเริ่มจับคู่กันได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะเราก็ต้องเตรียมนะคะกระบะทรายให้เขานะคะอ่าส่วนครูทับทิมวันนี้นะคะครูทิมก็เตรียมทรายไว้แล้วนะคะทรายที่แนะนำนะคะที่เหมาะกับการที่จะไว้ให้ตั๊กแตนวางไข่นะคะควรเป็นทราย ที่เป็นทรายลักษณะของทรายก่อสร้างนะคะเขาจะร่วนนะคะแล้วก็จะต้องเป็นทรายที่ไม่แห้งนะคะไม่แห้งเท่าไหร่นะคะก็คือเอาชุ่มๆนะคะถ้าสมมติว่าเราเอาเข้าไปวางให้เขาแล้วนะคะก็ถ้าเขาแห้งเราก็คอยพรมน้ำให้เขานะคะ ปริมาณในการวางนะคะเพื่อน โดยประสบการณ์นะคะถ้าสักประมาณถ้าเราลงไข่ประมาณหนึ่งขีดนะคะ ก็ถ้าเป็นกล่องทัพเปอร์แวร์เล็กๆพลาสติกเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ กล่องไปเลยนะคะแต่ว่าที่เห็นอยู่ด้านหลังครูทับทิมเนี่ยนะคะ กระบะค่อนข้างที่จะอันใหญ่หน่อยนะคะครูทิมก็จะวางไว้สักประมาณสี่อันสี่จุดนะคะ สี่ห้า จุดนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูวิธีการบรรจุ นะคะเพื่อที่จะเตรียมทรายนะคะ พาเพื่อนๆมาดูลักษณะของทรายก่อนนะคะ ทรายนะคะจะต้องเป็นทรายที่ มีความชุ่มชื้นบ้างนะคะ นี่นะคะเวลาเราลูบไปนะคะก็คืออย่าให้แห้งเกินไปนะคะ อ่าก็เป็นทรายที่เราได้ร่อนแล้วนะคะถ้ามีเศษหินเศษอะไรนะคะเราก็ร่อนออกนะคะ กระบะหรือภาชนะนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ถ้าไม่อยากซื้อนะคะก็หาภาชนะที่เราพอหาได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ลึก อ่าประมาณสิบเซนนะคะสิบเซนนะคะ ก็บรรจุเข้าไปเลยค่ะอย่างนี้นะคะ เช่นนี้ครูทิมก็เตรียมไว้ สี่อันนะคะ ดูความ ความลึกของกระบะนะคะ ก็เตรียมง่ายๆเลยนะคะเพื่อนเตรียมง่ายๆเลย นะคะ จริงๆแล้วฟาร์มของครูทับทิมเนี่ยตั๊กแตนของครูทับทิมเนี่ยเขา เพิ่งเห็นเขาประกบคู่นี่นะคะประมาณสองวันนี้แหละ เมื่อวานก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่วันนี้จับคู่เยอะแล้วแล้วเพราะเราก็เลยต้องต้องเตรียมแต่ว่าทรายนี่เราเราเตรียมไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็ พอชุ่มๆนะคะให้พอชุ่มๆนะคะ อันนี้เสร็จแล้วหนึ่งกระบะนะคะ นะคะ การที่เราเตรียมทรายไว้ให้ตั๊กแตนวางไข่นะคะเพื่อน ถ้าสมมุติว่าเรามีโรงเรือนที่ยกพื้นขึ้นนะคะ เราก็ใช้วิธีการนี้ นะคะ ใช้เป็นกล่องทัพเปอร์แวร์เล็กๆพลาสติกเล็กๆก็ได้นะคะขนาดที่ไม่ อันใหญ่เท่าไหร่มันก็จะง่ายง่ายก็คือเวลาเราจะเก็บไข่อะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีโรงเรือนที่กับพื้นนะคะ ก็เราก็ใช้วิธีการกองทรายขึ้นมา อ่าสักประมาณความสูงประมาณสิบเซนก็ได้นะคะในพื้นโรงเรือนของเขานี่นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราเก็บ ไข่ของเขานี่ก็เราต้องคือมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่เราเดินเข้าไปเก็บได้นะคะเพื่อนอันนี้โรงเรือนเรายกพื้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนอาจจะเดินขึ้นไปค่อนข้างที่จะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการเอากระบะไปวางไว้ในโรงเรือนให้เขาจะจะสะดวกเรามากกว่านะคะอันนี้มันก็แล้วแต่สะดวกใครสะดวกเราอะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตอนที่เรา อ่าเอากระบะทรายนะคะไปวางไว้ที่โรงเรือนของตั๊กแตนเราอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าทีนี้ลักษณะของการวางกระบะนะคะเพื่อนก็เอาเข้ามาวางในโรงเรือนแบบนี้เลยนะคะจริงๆแล้วก็ จะวางได้ตามมุมก็ดีนะคะเห็นไหมคะ พอเอามาวางปุ๊บเขาก็จะมาไข่ วิธีการไข่ก็คือตัวผู้นะคะก็จะ อยู่ข้างบนตัวเมียเนาะแล้วเขาก็จะช่วยๆกันดันดันให้ตัวเมียไข่ลงไปในกระบะนะคะ เริ่มเริ่มมา ไข่แล้วนะคะนะคะ นี่นะคะ อันนี้ตอนแรกครูทิมว่าจะวางสักสี่กระบะนะคะแต่ว่าทรายมันเหลือก็วางไม่เขาเยอะแต่ถ้าเราไปวางข้างในเนี่ยเราจะเข้าไปเอาลำบากหน่อยเนาะเวลาเราเก็บไข่นะคะ เราก็จะวางจริงๆแล้วถ้าวางเป็นจุดให้เขาได้จะดีนะคะ แต่ว่าโรงเรือนครูทับทิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล็กนะคะแล้วก็พื้นพื้นเขาเป็นพื้นไม้อัดนะคะ ครูทิมก็เลยไม่ไม่ได้เอาไปวางไว้ข้างในนะคะ ขอให้มีกระบะทรายนะคะเพื่อนก็จะวางประมาณนี้นะคะ นะคะเริ่ม <laughs> เริ่มมาทำงานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้าชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจกด ซับสไครบ์ ไว้นะคะกดติดตามนะคะ เพื่อชมคลิปดีๆจากคุณทับทิมนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ